สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่าน ผมสร้างมากเนาะในช่องนายช่างใหญ่นะวันนี้ผมจะพานะครับผมท่านผู้ชมเนาะ มาชมอะไรเนาะบนเรือนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนเรือชนิดหนึ่งนะที่ใช้งานอยู่ในบ้านเรานะครับเรียกกันว่าสั้นๆง่ายๆแล้วกันเรือรบนะฮะ <laughs> นี่สร้างมั่งก็มีโอกาสมาทำเรือรบเนาะเพราะว่าเห็นหลายคลิปแล้วนี่เนาะ วันนี้ก็จะมีหัวข้อนะหัวข้อที่จะพามาโม้ให้ฟังนั่นก็คือ ระบบนะฮะระบบเกี่ยวกับแอร์เนาะหรือเครื่องปรับอากาศนั่นแหละ ในเรือนะครับในเรือใน อ่า ในเรือรบเนาะพูดง่ายๆนะครับว่ามันแตกต่างหรือเหมือนนะกับระบบแอร์ระบบเครื่องปรับอากาศที่เรารู้ๆกันอยู่เนี่ย หรือเปล่านี่ <laughs> วันนี้ก็พามาชมนะฮะ อ่าโดยส่วนใหญ่เนาะถ้าเป็นเรือบรรทุกสินค้านะครับระบบ air condition หรือเครื่องปรับอากาศของเขาเขาก็จะใช้เป็นท่ออากาศเย็นนะครับแบบรวมเนาะส่วนใหญ่นะเขาจะใช้แบบรวมเนาะก็คือว่าเป็นลายท่อนะครับเป่าอากาศเย็นลงมาตามผนัง นะตามผนังต่างๆนะครับเขาก็จะมีท่ออากาศวิ่งวนเลย ห้องนู้นเข้าห้องนี้เข้าห้องนี้ออกห้องนั้นนะครับไปทั่วเลยเป็นระบบเดียวกันกับที่ใช้ในห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่หรือในอาคารขนาดใหญ่นะครับแล้วก็อีกระบบหนึ่งก็คือเหมือนกับแอร์บ้านเนาะแอร์บ้านเขาก็ใช้นะครับใช้เรือใหญ่เขาก็ใช้อ่าเป็นการใช้แบบแยกเป็นส่วนๆเนาะ เพื่อประหยัดเนื้อที่ประมาณนั้น <laughs> ก็มีนะครับก็มีแล้วทีนี้เรือรบเขาใช้แบบไหนนะครับซึ่งเป็นเครื่องปรับอากาศขนาดใหญ่เจ้าตัวนี้เป็นคอมเพรสเซอร์นะครับห้องห้องนึงแล้วกันเนาะแต่ความจริงเขามีหลายเครื่องเนาะวันนี้มา ห้องเล็กๆเนาะ <laughs> ในเรือก็จะใช้ระบบระบายความร้อนเนาะของพวกอุปกรณ์น้ำยาต่างๆเนี่ยด้วยนะครับด้วยน้ำทะเลนั่นเองเนาะหรือบางลำเขาอาจจะใช้น้ำจืดเนาะแต่น้ำจืดยังไงก็ต้องใช้น้ำทะเลนะครับเข้ามาระบายความร้อนอีกทีนึงประมาณนี้เนาะประมาณนี้เขาใช้น้ำทะเลนะครับหลักๆเลยเนาะแทนแผงเนาะถ้าเป็นแอร์บ้านเนี่ยหรือแอร์ตามอาคารนะครับเขาจะใช้แผงเนาะระบายความร้อนด้วยพัดลมนะเป่าพัดลมแต่ในเรือเขาจะใช้หลอดนะครับเป็น cooler เนาะ cooler แบบหลอดแบบนี้นะแบบหลอดแบบไส้นะครับผมใช้น้ำทะเลในการระบายความร้อนหรือแลกเปลี่ยนอุณหภูมิกันประมาณนี้เนาะ และทีนี้ในเรือรบนะฮะเขาใช้แบบไหนเอ่ยอ่าสืบเนื่องมาเนาะเพราะว่าผมไปเห็นคลิปในเรือรบลำหนึ่งเนาะ อ่าเขาที่สะพานเดินเรือนะครับเขาจะเป็นแผงเป่าอากาศเย็นเนาะคล้ายๆที่ใช้ในบ้านเลยมันก็มีคนที่เขาไปดูแหละเขาไปคอมเมนต์บอกว่าเรือรบทำไมใช้เครื่องปรับอากาศเหมือนกับอ่าในบ้านเลย <laughs> อ่าในเรือรบเขาไม่มีท่อนะครับไม่มีท่อนะท่ออ่าความเย็นเนาะท่ออากาศเย็นวิ่งตามส่วนต่างๆนะครับเขาใช้วิธีไหนเอ่ยเขาใช้วิธีวิ่งนะครับของน้ำยาเนาะใช้น้ำยานะครับวิ่งไปตามส่วนต่างๆของห้องเนาะ อ่าจะไปห้องไหนก็แล้วแต่นะเขาจะปล่อยน้ำยาไปนะครับแล้วก็มีวาล์วกลไกวาล์วควบคุมเนาะ อ่ะเดี๋ยว ไปเรื่อยๆ <laughs> เดินดีกว่าเนาะอันนี้เมื่อกี้ก็ห้องคอมเพรสเซอร์เนาะแล้วก็แผงคอยร้อนประมาณนั้นไม่ใช่แผงดิเขาเรียกว่าหลอดนะหลอดคอยร้อนระบายความร้อนของน้ำยา ทีนี้เราก็จะไปดูนะครับไปดูในส่วนของ อ่า เขาเรียกว่า blower แล้วกันหรือแผงคอยเย็นนะแผงคอยเย็นเอาประมาณว่าแผงคอยเย็นแล้วกันผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เกี่ยวกับแอร์เนาะห้องนี้มีไหมเอ่ยอันนี้ห้องกะลาสีนะครับห้องกะลาสี ก็จะมีเตียงนอนนะครับสองชั้นโน่น <laughs> เขาพับเก็บไว้มีล็อกเกอร์ส่วนตัวมีไหมเอ่ยมีไหมอ้ามีนะครับนี่ อ่าแผงคอยเย็นนะเขาเรียกว่าแผงคอยเย็นเนาะเป่าอากาศนะครับเนี่ยระบบน้ำยาเห็นไหมเอ่ยเขาก็จะหุ้มฉนวนไว้นะครับ ป้องกันการคลายตัวของน้ำยานะครับป้องกันการคลายอุณหภูมิของน้ำยาประมาณนั้น มามามานะครับผมทางเข้าทางออก blower เป่าเนี่ยครับเขาเรียกว่าแผงคอยเย็นนะฮะก็จะเป่าอากาศเย็นออกมานะครับเย็นชื่นฉ่ำสบายเนาะ เนี่ยเขาก็ใช้แบบนี้นะครับเหตุผลที่ใช้แบบนี้เพราะว่าเนาะในเรือนะครับเรือรบเนี่ยเป็นเรือที่ไม่ใหญ่มากแล้วก็ มีพื้นที่ใช้สอยจำกัดนะครับการที่จะเดินท่ออากาศเนี่ยมันมีความซับซ้อนนะครับกินพื้นที่เยอะมันเปลืองเนาะอ่าถ้าใช้ระบบลายท่อน้ำยาแบบนี้ แบบนี้เนาะแบบนี้ อ่ามันจะกินเนื้อที่น้อยนะครับเพราะว่าท่อไม่ใหญ่เนาะเขาบอกว่าอ่าแต่ข้อเสียของมันคืออะไรเอ่ยก็คือนะ ใช้ปริมาณน้ำยานะครับน้ำยาทำความเย็นค่อนข้างเยอะ <laughs> เพราะว่าอะไรเนาะนี่มันก็มีนะครับท่อท่อมันยาวเนาะก็เปลืองน้ำยานิดนึงนะครับแล้วทีนี้เวลาเกิดปัญหาล่ะเวลามันรั่วท่อแตกมันซึมเขาจะทำยังไงนะครับเขาก็จะมีวาล์วดักนะครับวาล์วดักที่อ่าอุปกรณ์ควบคุมนะครับ ก็ถ้าส่วนไหนรั่วนะก็ปิดวาล์วนะไม่ต้องเลิกระบบเนาะ ประมาณนี้อันนี้ห้องกะลาสีนะครับห้องกะลาสีเรืออยู่ในช่องซ่อมบำรุงแต่ขอบอกไว้งานของผมเนี่ยก็อยู่ในช่วงของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะก็ทดสอบระบบไปหมดแล้วนะครับหมดแล้วเหลือแต่เก็บรายละเอียดเนาะอู้อู้อู้ขอไป <laughs> มันรกมันรกเดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปให้เห็นนู่นเดินนะเดินมัวแต่ดูกล้องเนาะดูโทรศัพท์นะครับมันก็เลยเดินสะดุดไม่ได้ดูพื้น แมบวันนี้ผมจะมี เรื่องสนุกสนุกพาไปดูนะครับพาไปดู <laughs> ตามมาครับตามมาเรื่องสนุกความลับครับความลับความลับที่ไม่บอกใคร แล้วก็ไม่มีใครบอก <laughs> นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับผมตามมาเด้อ แมปนี่ เราพาไปดูความลับนะฮะ เรื่องราวสุดสยองหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ความลับเนี่ยฮะทางเดินทางเดินเดินไปครับ คนอ่าทั่วไปเนาะน้อยคนมากนะครับที่จะมีโอกาส ได้เห็นนะได้เห็นวันนี้ผมจะพาไป แน่นอนครับ ผมไม่อุบไว้ก็แล้วกันผมบอกเลยนะครับ เพราะผมเป็นช่างยนต์เนาะแน่นอนครับความกระหายนะครับความอยากรู้อยากเห็นแน่นอนผมจะพาไปดูห้องเครื่องนะแต่จุ๊ๆไว้ก่อนนะความลับความลับ เพราะว่ามันมีซอกซอนหลายช่องนะหลายช่องให้เราเข้าออกเนาะเราก็อาศัยแบบว่าหลอยนะครับหลอยตอนนี้เขาไปกินข้าวกันหมด เราก็หลอย มาแล้ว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 ลงมาแล้วลงมาแล้วนี่เป็นไงห้อง control ครับรกนิดนึงนะเพราะเป็นเรือเก่า แล้วก็อยู่ในช่วงซ่อมบำรุงอยู่เนาะนี่งานซ่อมก็อีกนานอีกนานนะเป็นไงคล้ายๆไหมคล้ายๆกับเรืออ่าเรือพาณิชย์เราเลยนะครับแต่เป็นเรือรบนะ มามาดูมาดูมาดูว้าวแผง control มีอะไรเอ่ย <laughs> ป้าบคันเร่งเครื่องจักรคันเร่งเครื่องจักรไว้แค่นี้ ตอนนี้ก็มาถึงห้องเครื่องแล้วนะครับห้องเครื่อง <laughs> อย่างที่ผมบอกไปเนาะเรือลำนี้ค่อนข้างเก่านะครับเข้าประจำการค่อนข้างนานเนาะมีอายุการใช้งานก็หลายนะครับหลายหลายเติกนะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูอ่าความลับนะครับความลับ <laughs> แวบอยู่ถึงห้องเครื่องแล้วนะเมื่อกี้เข้า control นะแวบเห็นอะไรไหมเอ่ยชวบชวบชวบนี่เป็นไงเห็นอะไรไหม <laughs> ผมบอกไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความรกรุงรัง <laughs> มันจะเห็นอะไรได้ไงเนื่องจากนะครับผมเนื่องจากเครื่องยนต์นะครับทั้งเครื่องปั่นไฟแล้วก็เครื่องจักรใหญ่นะครับถูกยกออกไปซ่อมบำรุงนั่นเองยังไม่ได้เดินทางกลับมานะครับเป็นเครื่องยนต์ยี่ห้อ เอ็ม ที ยู เนาะเครื่องสูบ วี ด้วยนะไม่รู้เหมือนกันว่ารุ่นอะไรนะแต่มีบอกในอินเทอร์เน็ตนะมีบอกในอินเทอร์เน็ตอยู่นะเป็นไงแท่นเครื่องครับแท่นเครื่องถูกยกออกไปนะครับแหมเป็นไงเขาจะมีช่องทางขึ้นทางลงอยู่นะโน่นอ่ะความลับนะครับความลับยังเดินทางมาไม่ถึงเนาะห้องเครื่องก็จะอิเละเคขะนะครับด้วยลายท่อน้ำมันน้ำทะเลลายท่อน้ำจืดนะครับลายท่อน้ำมันไฮดรอลิกน้ำมันเครื่องเนาะเยอะแยะมากมายเนาะกำลังเต็มที่แหละทีมงานช่างนะฮะสายฟอกสายไฟ <laughs> เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาบ้านเขาเรียก renovate เนาะนี่ renovate นะครับเขาเรียกว่าอัปเกรดก็ไม่เชิงว่าอัปเกรดก็คล้ายๆนั่นแหละเนาะก็คือเอาอุปกรณ์ที่มันทันสมัยนะครับในปัจจุบันเนาะมาใส่นะครับแทนที่อุปกรณ์ที่ชำรุดเสียหายเนื่องจากอายุการใช้งานนานแล้วเก่าแล้วว่างั้นเขาเรียกว่าการอัปเกรดเรือนั่นเองนี่มันก็คุ้มค่าอยู่นะกับเรือรบนะครับกับเรือรบบ้านเราสุดยอดนะครับอลังการเนาะผมก็แค่ส่วนหนึ่งนะครับย่อยๆส่วนเล็กๆนะครับที่มีโอกาสมาสัมผัสนะครับกับงานเรือรบนะฮะ อ่ะมาดูแค่นี้ละกันแต่วันที่เขาเอาเครื่องลงเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้มาหรือเปล่าเนาะวันนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่ายให้ชมเพราะว่า วันนี้ก็เริ่มทยอยเก็บของกลับแล้วนะเพราะว่างานของผมอยู่มีเหลืออยู่แค่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองเนาะเก็บเล็กเล็กๆน้อยๆนะครับรอทดสอบระบบรอส่งงานเท่านั้นเองนะครับผมงานไฮดรอลิกของผมก็ เหนื่อยนะครับเหนื่อยเป็นงานที่มีความซับซ้อนสูงนะครับปวดหัวเนาะปวดหัว <laughs> แค่ control ตัวเดียวนะคิดหลายตลบสามวันสี่วันนอนไม่ได้กิน กินไม่หลับนะครับนอนไม่ได้กินไม่หลับ <laughs> ประมาณนั้นแหละเครียดนะกับเรือลำนี้เนื่องจากเป็นระบบที่ค่อนข้างเก่านะครับการสึกหรอเสียหายของเขาค่อนข้างเยอะและการซ่อมบำรุงมีมูลค่าต้นทุนค่อนข้างสูงเนาะสูง เป็นไงเดี๋ยวก็เอาแค่นี้ละกันเนาะคลิปนี้ แต่ไม่รู้ว่าถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยจะได้ลงตอนไหนนะครับจะได้ลงให้ชมตอนไหนก็ ขอบคุณเนาะที่เข้ามารับชมนะครับกับผมสร้างมางนะฮะ ท่อของเขาก็เป็นท่อทองเหลืองนะใช่ท่อทองเหลืองนะท่อทองเหลืองไม่ใช่ท่อเหล็กนะ เรือรุ่นเก่ารุ่นโบราณนะครับเขาก็จะใช้ท่อพวกนี้แหละเนาะเพราะว่าโดยเฉพาะเรือรบนะครับจะใช้ท่อพวกนี้เพราะว่ามันทนมันถึกนะครับไม่เป็นสนิมเนาะใช้งานแบบยาวๆนะครับอายุการใช้งานก็ยี่สิบปีบวกนะครับสามสิบปีก็ท่อก็ยังกิ๊บเหมือนเดิมเป็นไงท่อเก่าตั้งแต่เรือเกิดเลยเนี่ย <laughs> ท่อทองเหลืองอ่ะเอาแค่นี้แล้วกันเอาแค่นี้เอาแค่นี้เนาะ ไม่มีอะไรยืดยาวหรอกเพราะว่ามันเป็นเรือไม่ใช่เรือติดอาวุธ <laughs> เรือรบ อ่าแนวหน้าเนาะเขาเรียกว่าเรือสนับสนุนแค่นั้นเอง นะ แล้วเป็นอุปกรณ์โบราณนี่เดี๋ยวผมจะก่อนไปนี่อุปกรณ์โบราณอย่างหนึ่ง รู้ไหมเอ่ยนี่คืออะไรนะครับ อ่ามีใช้ในเรือนะครับโบราณมากๆนะฮะเจ้าตัวนี้ จะเรียกได้ว่าโทรโข่งก็แล้วกันเขาเรียกว่าการส่งสัญญาณทางท่อนะ <laughs> ทางท่อส่งสัญญาณเสียงนะครับในกรณีที่วิทยุโทรศัพท์อะไรต่างๆมันชำรุดเนาะเราก็ต้องแหกปากนี่แหละครับแหกปาก ใส่ลงไปนะครับว่า อ่าเราจะพูดคุยกับคนข้างบนนะครับคนข้างบนก็คือสะพานเดินเรือนั่นเองเนาะแล้วก็คนที่สะพานเดินเรือก็จะตะโกนผ่านรูนี้แหละนะครับเราก็เอาหูคอยฟังนะครับว่าเขาพูดอะไรนะ <laughs> ในการสั่งการนะครับพวกเครื่องจักรต่างๆนะครับเครื่องจักรเขาใช้สองเพลาใบจักรนะเครื่องจักรซ้ายเครื่องจักรขวานะครับนี่ไงนี่คือแผงหน้าปัดอ่าเขาเรียกว่า คำสั่งนะครับคำสั่งในการ เขาเรียกว่าใช้เครื่องจักรนะครับบนสะพานก็จะสั่งมาเข็มมันก็จะกระดิกนะครับผม อ่าสั่ง standby เดินหน้าถอยหลังนะครับเดินหน้าเบาเนาะเดินหน้าเบามากเดินหน้าอ่าเขาเรียกว่าปานกลางเนาะ ใช้ความเร็วปานกลางใช้ความเร็วสูงใช้ความเร็วสูงสุดประมาณนั้นแล้วแต่เขาจะสั่งมานะครับเดินหน้าถอยหลังเนาะนี่ แล้วเจ้าตัวนี้ที่ผมให้ดูก่อนหน้านี้นั่นก็คือแผง อ่าคันโยกนะคันโยกนะคันโยกเนาะเนี่ย เขาจะมีเกียร์เป็นทั้งคันเร่งแล้วก็เกียร์ในตัวนะครับผมถ้าเราสั่งเดินหน้านี่เห็นไหมสั่งเดินหน้านะครับอันนี้ถอยหลังเนาะอันนี้ stop อันนี้เดินหน้านะครับผมถ้าเราโยกคันโยกปุ๊บเขาก็จะเข้าเกียร์ไปเลยนะครับแล้วก็เร่งเครื่องบื้นไปเนาะทางเครื่องซ้ายแล้วก็เครื่องขวานะครับใช้สองเพลาไปจากสองเครื่องยนต์เครื่องยนต์สูบวีด้วยนะ เอ็ม ที ยู <laughs> อ่ะอะไรเอ่ยนี่ไง เอ็ม ที ยู คู่มือเขาเนี่ยคู่มือนะครับคู่มือเขา ให้ดูแค่นี้ให้ดูแค่นี้เนาะที่เหลือมันก็เป็นความลับนะฮะ เอามาเปิดเผยกันสนุกสนุกไม่ได้นะครับไม่ได้เลยเนาะเอามาให้ชมกันแค่นี้นะครับแค่นี้สำหรับเรือรบอ่ะ จากกันไปจริงๆแล้วล่ะสำหรับคลิปนี้เนาะโชคดีนะครับโชคดี มีความสุขทุกคนทุกท่านนะผมก็จะเดินออกทางนี้เหมือนเดิมเนาะสวัสดีครับ